สามวิธีแก้ปัญหาวัยรุ่นหน้าหมองคล้ำนะครับ เดี๋ยวนี้ใครก็อยากหน้าขาวนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าหน้าขาวเนี่ยทำไม่ยาก แต่สิ่งที่ยากกว่าคือการป้องกันไม่ให้กลับไปดำเหมือนเดิม เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในประเทศไทยจะรู้ว่าแสง ยู วี แรงอยู่แล้ว ดังนั้น สิ่งแรกที่จำเป็นมากแล้วคนส่วนใหญ่ไม่ทำคือดื่มน้ำ อย่าลืมนะว่าผิวเราเนี่ยมันทำงานได้ห่วยลงทันทีเมื่อเราดื่มน้ำไม่พอดังนั้น ใครก็ตามที่เป็นวัยรุ่นแล้วอยากให้หน้าใสแนะนำให้ดื่มน้ำชั่วโมงละหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ดื่มตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงหกโมงเย็นจะประมาณ สิบ แก้วโดยประมาณ สิบ แก้วนี้อาจจะทำให้ปัสสาวะบ่อยหน่อยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขามีงานวิจัยบอกเลยว่าถ้า สิบ แก้วรวมกันก็ประมาณ สองจุดห้า ลิตร จะช่วยเติมผิวเนี่ยด้วยน้ำและทำให้ผิวใสขึ้นพอผิวใสขึ้นจะทำงานได้ดีขึ้นเพื่อทำให้ผิวดูกระจ่างใสแล้วดูขาวขึ้นโดยอัตโนมัติ ข้อที่สอง หลบแสงแดดให้ได้ บางคนบอกว่าอยากได้วิตามินดี ถ้าคุณได้วิตามินดีจากแสงแดดเยอะๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแสดงว่าผิวคุณจะต้องโดนรังสี ยู วี บี เยอะ พอโดนรังสี ยู วี บี เยอะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเม็ดสีผิวจะเพิ่มขึ้นแล้วคุณจะไม่มีวันขาว ดังนั้น ถ้าอยากได้วิตามิน ดี สาม แนะนำให้ทานจากอาหารเสริมจากธรรมชาติ แล้วใช้วิธีหลบแสงแดดโดยเฉพาะถ้าอยากหน้าขาวก็ต้องทากันแดดที่หน้า กันแดดที่หน้าผมแนะนำ เอส พี เอฟ ห้าสิบ และต้องมีเขียนไว้ว่ากัน ยู วี บี ด้วย เพราะ ยู วี บี ทำให้หน้าดำ ถ้าไม่มีผสมสารที่ป้องกัน ยู วี บี มีแต่ เอส พี เอฟ อย่างเดียว ทาไปคุณก็หน้าดำอยู่ดี ข้อที่สาม คืออย่านอนดึก จริงๆการนอนดึกเนี่ยทำให้หน้าหมองคล้ำ เรารู้อยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่วัยรุ่นส่วนใหญ่ไม่รู้คือเวลาเราเล่นมือถือ เราเปิดไฟทุกที่ที่มีแสงแดดจากอุปกรณ์ไฟฟ้าจะมี blue light blue light หรือแสงสีฟ้าเนี่ยก็ส่งผลต่อผิวหน้าให้หน้าหมองคล้ำได้เช่นกันนะครับ ในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์บางยี่ห้อที่เมืองนอกเนี่ยเริ่มทำแล้ว ผมก็เริ่มคิดสูตรแล้วครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจที่ออกคลิปนี้เนี่ยสินค้าออกหรือยัง สินค้านั้นเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์กันแดด ถ้ากันแดดผิวแห้ง ชื่อกันแดดเพียวไว้ ถ้ากันแดดผิวมันจะชื่อกันแดดอัลติเมท ทั้งสองสูตรนี้กำลังอยู่ในช่วงการพัฒนา ผมกำลังพัฒนาสูตรอยู่นะครับ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยทั้งสองสูตรจะมีเครื่องหมายกำกับไว้ว่ากันแสง blue light ได้แล้วใช้ผลิตภัณฑ์คนละตัว ทำไมรู้ไหม เพราะกันแดดผิวมันกับกันแดดผิวแห้งเนี่ยต้องใช้สารกันแดด blue light คนละตัวกัน เพราะผมลองใช้ตัวเดียวกันแล้ว มันรวมตัวกันเป็นก้อน ดังนั้น ใครก็ตามผิวแห้งกันแดดอัลติเมท ผิวมันกันแดด blue light แล้วทั้งสองตัวนี้โชคดีหน่อย กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็ blue light ไปพร้อมกัน ดังนั้น ใครสนใจก็พิมพ์คำว่ากันแดด แล้วก็สอบถามทีมงานใน inbox ได้นะครับ ถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วผลิตภัณฑ์ยังไม่ออก อย่างน้อยกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามถึงสี่ บวกเนี่ยจะกัน ยู วี บี ได้ทั้งสองสูตรเลย รักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียเจ๋งๆแบบนี้นะครับ เรื่องสุขภาพและความงาม และ mindset ต่างๆ ฟังหมอทีมได้ใน YouTube กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง ใน Facebook กด Follow แล้วก็ See First ความรู้แบบนี้จะได้ถึงเพื่อนๆในมือถือทุกวันแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ